โย่ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาอยู่เกม Minecraft เอาชอบซีรีส์ เอาชอบครึ่งหัวใจ EP ที่เท่าไหร่นะ น่าจะ 18 18 ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำฟาร์มสัตว์คอก เอาง่ายๆ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากการเข้าค่ายแล้วก็ก็ไม่ค่อยสบายด้วย แต่ผมก็จะอัดคลิปให้ทุกคนดูนะไม่เป็นไรหรอก นี่ดูผมก็ได้ลากแกะลากวัวลากไก่กว่าจะเจอพวกนั้นมันนี่แทบลำบาก มันไม่ค่อยเกิดเลยทุกคนผมต้องไปหาอยู่ไกลๆนู่น มาหาตัดไม้ดีกว่า ซึ่งพีนี้อาจจะไม่ยาวนานสักเท่าไหร่แต่ พูดอย่างนี้ทุกทีก็นานทุก ก็เหมือนเดิมอ่ะนั่นแหละ แต่รอดูกันอาจจะสั้นก็ได้ รีบๆทำไง รีบๆทำรีบๆเสร็จ ใครจะไปรู้ โอเคไป เดี๋ยวขอตัดเยอะๆตรงนี้ด้วยเอาตรงนี้ด้วยเอาต้นไม้ที่มันสั้นๆแล้วก็เตี้ยๆอันนี้เตี้ยๆดีกว่า ขี้เกียจไปหาตัดไกล เดี๋ยวจะแปรรูป อย่างนี้แหละ ซึ่งมาทำ คอกไก่ดีกว่าใช่มาทำเป็นคอกแบบรั้วดีกว่า นั่นแหละเมล็ดก็มีเยอะอยู่ไม่ต้องไปสนหรอก ตอนไหนมันจะโตวะ น่าจะโตหมดแล้วมั้งน่ะ <coughs> เดี๋ยวขอเดี๋ยวขาเป็นรั้วหนึ่ง ต้องเอามาประมาณเท่าไหร่นะทุกคนขอคิดก่อน 2 3 4 ตรงมาเท่านี้ เพราะว่าเอาไว้เผื่อพวกแกะกับพวกอันนี้ด้วย พวกแกะพวกวัวด้วยนั่นแหละมาที่เหลือก็คราฟรั้วให้หมดเลย พอใช่ไหมนี่เดี๋ยวลองคราฟดูก่อนทุกคน เดี๋ยวผมขอลองคราฟดูก่อนนะ โอเคหมดพอดีเหลือแต่นี้ เหลือแต่แท่งไม้2อัน yes sir ซึ่ง ข้อไก่ผมสร้างตรงไหนดี เอาใกล้ๆนี้แล้วกันเดี๋ยวลองดูกัน เอาตรงแถวๆนี้ดีไหม น่าสนใจดี เอาตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเอาที่ไหนไกลหรอก ใช่ ทำตรงนี้เอาตรงนี้แหละไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้าคิดอะไรมากมันปวดหัว เดี๋ยวมันจะปวดหัวเอานะ อย่าบอกนะว่าไม่พอ ไม่พอนี่แย่เลยนะ โอ้โห ไม่ใช่หรอกทุกคน ขี้เกียจไปหาตัดใหม่ โอ้โห ตายแล้ว เอ้า มาเลย อ๋อ อยู่นี่ โถ่เอ้ย ตกใจหมด นึกว่านี้แล้วเมล็ดหาย ไม่ได้เมล็ด ใช่ เอ้า ทำอะไรวะเนี่ย โอเค มันน่าจะโตหมดแล้วครับ แล้วก็ปล่อยน้ำ ปล่อย นี่ โอ้โห โคตรเยอะเลย <coughs> โอ้ย สเลดเยอะ โอ้ ถึงเวลาปลูกแล้วสินะ เอ้ย ต้องมาปลูก ใช่ โถ่เอ้ย แต่ไหนดูผลผลิตสิ อ้าว โอเค ก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกัน เอาไว้นี่ เอาไว้นี่ อ่ะ ไหนดูสิ เดี๋ยวจะดูว่ามันเยอะแค่ไหน โอ้ย เยอะอยู่ เยอะอยู่ เยอะใช้ได้ เยอะใช้ได้ นี่ สีที่ต้องการ ไปหาล่อไก่มาดีกว่า มานี่ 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 มา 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 มานี่ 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 กู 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 มานี่ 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 เร็ว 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 มาเร็ว เร็ว พวกไก่ มา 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 ค่อยๆมา ค่อยๆมา เรื่อยๆ ต้องแบบนี้สิ อย่าตกนะ อย่าตก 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 มานี่ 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 เดี๋ยวให้กิน เดี๋ยวให้กิน มานี่ มานี่ มีตั้ง35 อันนุ่น เยอะอยู่ เข้ามา หวังว่าจะไม่เบียดกันนะ นี่ ไก่ฉลาด ไหนสิ อะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ผสมพันธุ์กันเลย อ่ะ แล้วก็ทำให้ตัวนี้โตด้วย โอ้ย น้อยๆเถอะ โตแล้ว พอละ แค่นั้นแหละ เปลืองอาหาร เปลืองเมล็ดข้าว เยอะอยู่นะ โดยเฉพาะมันฝรั่งเลยอ่ะ มันฝรั่งดีก็เยอะใช้ได้นะ มันฝรั่ง ต่อไป โอ้โห เหลือ12 อันต้องไปหาตัดอีกใช่ไหมเนี่ย ก็น่าจะใช่นะทุกคนนะ ไปไปไป ไม่เป็นไรหรอก ขาดแต่รั้ว ดีนะที่มีอันนี้อยู่ มา ซึ่ง EP หน้าผมกะว่าจะทำฟาร์ม monster ดีกว่าฟาร์ม monster ใช่ ทำให้แบบได้ผลผลิตเยอะๆเลย ใช่ผมจะทำแบบให้มันได้ผลผลิตเยอะๆเอาง่ายแบบว่าผลผลิตเยอะๆเยอะๆยังไงก็คือ Y 40หรือพิกัด40ขึ้นไปแบบความสูง อะไรมันเอาง่าย40บล็อกขึ้นไปอ่ะแล้ว monster จะไม่ขยับใช่ไหมทุกคน แต่ผมอ่ะจะทำให้ monster มันไหลไปตามน้ำใช่ ให้มันสูงแค่นั้นถึงนั่นแหละ จนถึง monster ขยับไม่ได้นั่นแหละ เป็นไงเป็นไง จะได้มีเยอะๆ ถึงมันจะไม่ประสิทธิภาพ มีประสิทธิภาพก็เถอะแต่ผมต้องการผลผลิตเยอะๆแค่นั้นแหละที่ผมต้องการอะ ไม่เน้นประสิทธิภาพหรอก โอเคไปโอ้จะมืดแล้วไปนอนกันดีกว่าไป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 เดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรมาตุยตีหลังไปไปไปเร็วเร็วเร็ว โอ้โหโคตรโคตรแหลก น่าจะแหลก เพราะไอ้พวกไอ้ฟาร์มพวกนี้นะ แหลกจัด โอ้โห แหลกและกระตุกโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้นอนซีมันมืดแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยมันไม่มืดยังไงวะนอนดิ เออ มันก็มืดแล้วนะ มาแปรรูปเป็นไม้ เป็นไม้นี้ดีกว่าไม้สำเร็จรูป ไป โอเค แล้วก็คราฟเป็นสติ๊กเลย มาคราฟไม้หมดเลย ไอ้พวกไม้เนี่ยคราฟไม้หมด เอาเยอะๆเอาเยอะๆไว้ก่อนอะเอาง่ายเอาเยอะๆไว้ก่อน <coughs> โอเคเหลือแค่นี้ก็ยังได้ยังดีอะ เหลือแค่นี้ก็ยังดีอะก็ดีกว่าเหลือไม่เหลือเลยอะ เหลือ31อันมีอยู่ ไป เดี๋ยวนะก่อนที่จะล่อมันอะไปสร้างไว้ก่อนจะไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไปหาสร้างไว้ก่อนดีกว่า ใช่ใช่ใช่ความคิดดี เอาสร้างไว้ก่อนดีกว่า ตัดต้นนี้ออก จะสร้างตรงนี้ฮะแต่ขอตัดต้นไม้ออกกันนะทุกคน <coughs> ตัดอย่างนี้แหละ ออกเลยออกเลย โอเคมาทำตรงนี้ดีกว่า EP นี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะทุกคนนะเพราะผมไม่ได้คิด อะไรเลยใช่ ผมก็คิดได้ว่า มันเหลือฟาร์มมันพวกสัตว์ดีกว่าผมก็มาทำดีกว่า ใช่ ก็ดีกว่าไม่ทำแล้วนะ ก็ดีกว่าไม่มี ก็ดีกว่าไม่ลงคลิปเอาง่ายๆ โอเค แล้วก็อย่างเงี้ย มันเปลืองไม้ ต้องเข้าใจ โอเคเดี๋ยวไปหาลากวัวดีกว่า วัวอยู่ไหนวัว มานี่มานี่มานี่ มาขึ้นมาทีละตัวเลยมานี่มานี่ เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ ต้องอย่างนี้ต้องเชื่อฟังอย่างนี้สิ ไม่ใช่จะไปที่ไหนก็ไปมานี่ เดี๋ยว แล้วก็ ผสมพันธุ์กันเลยเดี๋ยวจะ นี่ ผสม ผสมกันช้า รู้สึกมันจะช้านะแต่อย่าไปสนมัน ชึบ นี่ เหลือฟาร์มหนึ่ง ฟาร์มแกะ ฟาร์มคอกแกะทำตรงไหนดี ทำข้างๆกันเลยไหมไม่ต้องหาคิดอะไรมากหรอก ไม่ต้องไปหาคิดอะไรมากไป ทำข้างๆกันนี่แหละ อย่าทำให้มันยุ่งยาก แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้แหละ หรือว่าจะเอากว้างกว่านี้เพราะว่ายังไงมันก็มีนี้ละ มันก็เยอะแล้ว เดี๋ยว ตรงนี้ต้องทุบหน่อย อย่างนี้แหละ ไปหาลอกแกมาแล้วก็ปิดคลิปกันเลยเพราะว่าผมจะไปหานอนนะ ไป โอเค แล้วก็ไหนละแกะ มานี่ มานี่มานี่มานี่ เดินตามมา เดินตามมาเดินตามมา มา เอ้ยเดี๋ยว มานี่มานี่มานี่ <coughs> ผสมพันธุ์กันเลย เดี๋ยวจะอันนี้ให้ มันจะได้หรือเปล่า ต้องลองดูก่อน ขอให้อย่าหมด โอ้ยโอ้ยจะหมดแล้วนะเฮ้ย เกือบหมด โอ้เหลือ7อัน ถือว่าโชคดี เดี๋ยวมีกระดูกอยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราดูที่จะได้แค่ครั้งเดียวหรือเปล่า โอเค ไม่ได้ครั้งเดียวด้วย แล้วก็เดี๋ยวได้อย่าเพิ่งเดี๋ยวขอเก็บไปหาเก็บของก่อน อย่างนี้ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ see you again นะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน EP 18 นะ บ๊ายบาย ผมไปแล้ว